สวัสดีเมื่อเช้า StepGeek นะครับวันนี้เราอยู่กับ StepVS ด้วยกันนั่นเองนะฮะวันนี้มือถือที่เราเลือกมานะฮะ vs กันไม่ใช่เครื่องนี้นะฮะแต่เป็นสองเครื่องนี้ต่างหากฮะนี่คือมือถือที่เราเลือกมารีวิวกันในวันนี้ฮะนั่นก็คือ Huawei P9 นั่นเองนะฮะเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ต้องบอกว่าได้รับการยอมรับสูงมากว่ากล้องเนี่ยเทพสุดๆนะฮะแล้วไม่ใช่แค่กล้องเทพนะฮะแต่ว่ามันยังแบบเครื่องมันยังเร็วมากด้วยอะไรอย่างงี้นะฮะวันนี้ก็มาพร้อมกับตัวรุ่นใหม่เลยนั่นก็คือ Huawei Mate 9 นั่นเองนะฮะหลายๆคนนี่อยากจะทราบว่า Huawei Mate 9 เนี่ยมันดีขึ้นยังไงแล้วมันแตกต่างจาก P9 อย่างไรนะอย่างนั้นก็อย่าไปคิดอะไรเยอะงั้นไปชมกันเลยแล้วตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับ Huawei Mate 9 นะฮะแล้วก็ P9 นั่นเองนะฮะสองตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ขายดีอยู่แล้วคือ P9 พิสูจน์แล้วแหละว่าของเขาเจ๋งจริงนะฮะด้วยเลนส์คู่อย่าง Leica นั่นเองนะฮะแต่ว่า Mate 9 เองก็มาพร้อมกับเลนส์คู่แล้วเหมือนกันแล้วเป็น Leica ด้วยนะฮะแต่ว่าตัวเลนส์เนี่ยยังเป็นตัวของหัวเว่ยอยู่คือเลนส์เป็นของหัวเว่ยแต่ว่าเทคโนโลยีในการถ่ายภาพเนี่ยเป็นของ Leica นะฮะหลายคนก็อยากรู้ว่ามันต่างเร็วช้าต่างอะไรกันยังไงนะฮะอย่างที่บอกว่าเพื่อความเสมอภาคนะเราก็จะทำการรีเซ็ตเครื่องสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะฮะในขณะที่เราเรารีเซ็ตกันเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะว่าสเปคนั้นต่างกันอย่างไรบ้างนะฮะ สำหรับ Huawei Mate 9 นะฮะตัวนี้มาพร้อมกับ Kirin นะฮะเก้าหกศูนย์นะฮะก็เป็นตัวที่เป็นท็อปสุดของ Kirin ตอนนี้เลยนะฮะแล้วก็การ์ดจอของเขาเนี่ยมาพร้อมกับการ์ดจอที่ชื่อว่า Mali จี เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่รองรับ Vulkan เอ พี ไอ ฮะ Vulkan เอ พี ไอ ก็คือเอ่อเป็นเหมือนกับ เอ พี ไอ ตัวใหม่ที่ทำให้เล่นเกมได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ แน่นอนว่าตัวนี้มาพร้อมกับ Android เจ็ดจุดศูนย์ โดยตรงเลยนะฮะรองรับด้วยนะฮะตัวนี้ก็ เป็น Mali ที แปดแปดศูนย์ นะฮะก็อืมจริงๆก็เล่นเกมลื่นอยู่ในระดับที่โอเคอยู่นะฮะแต่ว่ามันต้องดูหลายๆอย่างนะฮะว่าสุดท้ายแล้วอะไรจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตัว จี เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยก็ถือว่าออกมาใหม่นะฮะ ถือว่าออกมาใหม่แล้วก็ เป็นความคาดหวังใหม่ของ Mali เลยนะฮะตัวนี้พร้อมกับ Android เจ็ดจุดศูนย์ นะฮะตัวตัวนี้ เจ็ดจุดศูนย์ ยังเป็นเบต้าอยู่นะฮะเราก็เลยยังไม่ได้อัพไปนะฮะรอมันนิ่งๆก่อนแล้วกันเนาะตัวนี้ลงเกมมาเยอะมากเลยเพราะอยากรู้กันว่าเรื่องเกมเป็นยังไงบ้างนะฮะแต่ว่าหลายคนก็อยากรู้เรื่องแบตเตอรี่นะฮะถ้าแบตแบตเตอรี่เนี่ยตัว Mate Mate 9 เนี่ยจะอึดกว่าอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะฮะโอเคลองเข้าเกมพร้อมกันหนึ่ง สอง สามปั๊บเขาให้ นี่ฮะการโหลดหรือความเร็วต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ถือว่าไม่ไม่หนีกันมากนะฮะคือมันเร็วกว่าอยู่แล้วแหละไอ้เก้าหกศูนย์เนี่ยเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เร็วกว่าแบบดูด้วยตาเปล่าได้กันง่ายๆขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้ว Kirin ก็ค่อนข้างเร็วนะฮะ ตัวที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันมาอะไรไหมตัวที่พัฒนาขึ้นมาเลยนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ์ดจอ Mali จี เจ็ดสิบเอ็ด ตัวใหม่เนี่ยนะฮะสามารถที่ทำให้เครื่องเนี่ยอัดวิดีโอนะฮะแบบ สี่ เค ได้นะฮะแบบ สี่ เค ได้ซึ่ง หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยมันทำได้อยู่แล้วนะในตัว P9 แต่ว่าตัวอัดวิดีโอตัวนี้เนี่ยเพิ่มมาเป็นแบบ สี่ เค นั่นเองนะฮะเราดูทีละตัวเนาะขอวาง P9 ไว้ข้างนอกก่อนแล้วกันนะฮะ นี่คือ Mali จี เจ็ดสิบเอ็ด ฮะเราอยากให้ดูเวลากราฟิกมันมันวิ่งไปนะฮะ จะเห็นแสงเงานะฮะ ขออนุญาตเพิ่มแสงเล็กน้อยดีกว่าฮะรู้สึกว่าแสงมันน้อยไปหน่อย เนี่ยฮะแสงเงาโหเนียมกันนะ
Distress call from mining site seven.
ซูมเข้าไปหน่อยซูมไปหน่อย
Are you available to assist?
นะฮะอยากให้ดูเงาดูอะไรอย่างเงี้ยว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่านะฮะตอนนี้คือที่เห็นก็คือ smooth มากนะฮะ รับทราบเรากำลังไป affirmative นะฮะ ก็เห็นเงาไหมฮะตึ๊ดๆๆแบบนี้นะฮะเอ๊ะมันดูเงาแปลกๆเนาะ
So, you must be the new recruit.
โอเคเจ้าคง
I understand you just finished up at the academy.
เป็นเด็กใหม่สินะ
Tell me about yourself.
เจ้าคงเอาไม่ทัน นะฮะอ่ะอันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราลองดู ตัว P เก้า บ้าง อ่ะมา P เอา P เก้า ก็เล่นไปแล้วเหรอ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่คราวนี้เราจะให้ดูนะฮะเมื่อกี้ทุกคนน่าจะจำภาพของ Mate เก้า ได้นะว่าเป็นยังไงเนี่ยสำหรับการวิ่งไปแล้วแสงเงาเป็นยังไงนะฮะ
In the long years since we left Earth behind, we found new planets to call.
มันเป็นเวลาหลายปีแล้วตั้งแต่พวกเราทิ้งโลกไว้ด้านหลังพวกเราก็พบกับดาวเคราะห์ดวงใหม่ ที่เรียกว่าโลก
But it wasn't always as easy as we had hoped.
แต่มันไม่ได้ง่ายที่พวกเราคาดหวังไว้ นี่ฉันมานั่งแปลเกมทำไมเนี่ย
Aurora nine, Earth
มันเหมือน
twenty-three seventy-five.
เหมือนมานั่ง cast เกมไม่ใช่นะฮะให้ดูเงา
Delta Rover, acknowledge.
ดูเวลาวิ่งไปฮะ ขออนุญาตเปิดแสงเล็กน้อยฮะ
We've received a distress call from mining site seven. Are you available to assist?
อืมก็ smooth ไม่เท่านะฮะตัวตัว Mate เก้า จะ smooth กว่าแน่นอน smooth กว่าแน่นอนอันนี้คือแบบกึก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 เลยนะเห็นเลย อ่า smooth ไม่เท่าฮะ smooth ไม่เท่า นะฮะโอเคนะฮะ ออกก่อนออกก่อนนะฮะสองตัวนี้ปุ่มปุ่มจะอยู่ในจอทั้งคู่เลยนะฮะสำหรับใครที่ไม่ชอบปุ่มในจอก็จะแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่ามันก็สำหรับเราเราเฉยๆฮะ โอเคมาลองเข้าอย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะฮะโอเคนะฮะเราจะเข้าแล้วนะฮะหนึ่งสองสามปรับเข้าให้ โอ้ โหนี่มาก่อนแป๊บนึงด้วยนะฮะเอาที่มันเป็นจังหวะมืออย่างที่เราพูดไปว่าคุณไม่มีทางรู้หรอกว่า นิ้วนดุดเนี่ยมันลงลงไปพร้อมกันหรือเปล่านะฮะแต่ตามหลักเนี่ย Mate Mate เก้าควรจะเร็วกว่านะฮะปึ๊บ อ่ะมาก่อนแป๊บนึงจริงๆด้วยเห็นไหมฮะนิดนึงคืออย่างที่ว่าแหละมันอยู่ที่จังหวะมือด้วยนะมันก็ตอบยากแต่เอาเป็นว่าทั้งสองตัวก็อยู่ในเกณฑ์เร็วมากแล้วกันเออนี่เปิดเว็บตัวตัวเก่าทำได้เร็วกว่าจะอย่างนั้นเออแปลกจัดนะฮะ โอเคเมื่อก่อนซีรีส์ Mate เนี่ยนะฮะเขาก็จะเน้นเรื่องของ ความแรงนะฮะระดับ top นะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ทนๆนะฮะคราวนี้มาดูเรื่องกล้องมากนะฮะหลายๆคนอยากทราบมากว่ามันดีร้ายต่างกันยังไงบ้างนะฮะโหมดที่เราคาดหวังที่จะเกิดขึ้นก็คือโหมดสีสันสดใสเนี่ยมาแล้วนะฮะก็คือเป็นโหมดที่โดดเด่นมากใน Huawei P เก้า นะฮะแล้วก็ตัวเลนส์นะฮะตัวเปิดเลนส์คู่เนี่ยมาแล้วนะฮะโดดเด่นมากสองตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ถ่ายแล้วติดใจนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูอย่างตัวอย่างภาพถ่ายก่อนนะฮะอันนี้คือโหมดคล้ายๆกับโหมด อ่าโหมดที่เราลาก speed shutter ยาวๆอะมันก็จะเป็นแบบนี้นะสวยงามแล้วก็อันนี้เป็นโหมดกลางคืนนะฮะเวลาเราเปิดโหมดกลางคืนปุ๊บเนี่ยนะฮะกล้องเนี่ยจะต้องตั้งนิ่งๆเลยนะฮะวางเอาไว้แล้วกดถ่ายปุ๊บเนี่ยโหเราได้ภาพที่สวยจริงๆฮะมันเหมือน เหมือนรถวิ่งนิดๆนะฮะแล้วต้องต้องใช้ขาตั้งกล้องทั้งหมดเนี้ยถ่ายที่มืดได้ดีขึ้นมากก็เดี๋ยวเราให้ดูนะฮะตัวอย่างภาพถ่ายของสองภาพนะฮะที่ณดุจเนี่ยไปถ่ายมาละกันนะฮะในค่ำคืนนี้นะฮะ ก็จริงๆแล้วถ่ายกลางวันก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ว่ากลางคืนนี้น่าจะเห็นภาพหน่อยนะฮะโอเคเราจะเริ่มจาก ภาพนี้ก่อนละกันแต่เดี๋ยวยังไงตัวอย่างภาพนะฮะตอนท้ายมีให้ดูแน่นอนนะฮะนี่คือภาพนะฮะของ Huawei P9 นะฮะก็ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลยส่วน Mate 9นะฮะ Mate เก้าเนี่ยก็จะทำออกมาได้จริงๆก็ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าสีสันอะไรอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดว่าดูจาก ดูจากไฟนะฮะตรงนี่ฮะตรงสยามสแควร์วันนี้จะเห็นว่ามัน คมไม่เท่านะฮะคือ ไปไปมาๆเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าถ้าดูจากจอเฉยๆเนี่ย เราชอบกล้องของ P9 มากกว่าซะอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ดูรูปอื่นๆนะฮะอย่างรูปนี้ก็อย่างรูปนี้ก็ใกล้เคียงกันฮะถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะถือว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ก็ถ้าเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพเนี่ยนะฮะถ้าเป็น Huawei P9 เนี่ยก็จะถ่ายได้ค่อนข้าง เราชอบนะฮะเราชอบมากกว่านะในในความรู้สึกของเราเนี่ยเราเรารู้สึกว่าเราชอบกล้องของ Huawei P9 มากกว่าโดยเฉพาะกล้องนงกล้องหน้าอะไรเนี่ยก็ยังดูดีกว่านะฮะดูดีกว่าตัวของ Mate เก้า โดย Mate เก้า นี่ภาพจะแตกแบบนี้ฮะเราจะเห็น noise แบบนี้ฮะ ดูตรงเส้นผมฮะมัน มันไปหมดเลยฮะคือ นี่คือความแตกต่างนะฮะคือมันมันไปหมดเลยจริงๆฮะแล้ว รู้สึกว่าแบบ มันเหมือนมันดึงดึง sharpness มาเยอะด้วยด้วยค่า F ที่น้อยเนี่ยนะฮะด้วยค่า F ที่น้อยเนี่ยแน่นอนว่าเราได้หน้าชัดหลังเบลอที่ดีกว่านะถ้าดูจากตรงตรงล่มเนี่ยนะฮะก็คือจะเบลอกว่านะฮะตัวนี้อยู่แล้วจะเห็นได้ว่าตัวนี้ค่อนข้างชัดนะฮะตัวนี้จะค่อนข้างเบลอก็คือได้ได้หน้าชัดหลังเบลอที่ดีกว่าแต่ว่า คุณภาพของภาพที่ได้ออกมาเนี่ย P9 เนี่ยทำได้ออกมาได้ดีกว่าจริงๆนะฮะทั้งเรื่องของ ความแตกของนั้นดูสีผิวนะฮะดูจากสีผิว นะฮะสีปากสีอะไรนี่ไปหมดเลยฮะคือ กลายเป็นเหมือนเหมือน white balance เพี้ยนไปเลยนะฮะสำหรับกล้องหน้าของ Mate เก้าเนี่ย เราเราไม่โอเคนะเราไม่โอเคตรงนี้เท่าไหร่กล้องหลังนะฮะเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเรามองมองเข้าไปนะฮะจะบอกว่า มันเท่ากันเลยคือดูไม่ออกเลยนะฮะคุณภาพของกล้องหลังนี่อันนี้คือซูมเข้าไปนะฮะซูมเข้าไปก็คือแบบ แทบจะเหมือนกันทุกอย่างคือแทบจะเหมือนกันหมดเลยฮะทุกอย่างเดี๋ยวมีตัวอย่างภาพไปดูอยู่แล้วนะฮะอันนี้เราพูดจากสิ่งที่เราเห็นบนจอก่อนนะฮะ มันเหมือนกันจนแบบแยกไม่ออกเลยกล้องหลังเนี่ยนะฮะ เหมือนกันมากต่างกันแบบ สีสันอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะซึ่งโหมันแทบจะเหมือนกันหมดเลยอย่างภาพนี้เราดูไม่ออกเลยนะคือถ้าดูจากจอเนี่ยตอนที่เราดูในร้านอาหารเนี่ยนะเราดูแบบซูมเข้าไป มันต่างกันตรงไหนเนี่ย <laughs> มันเหมือนกันหมดนะอาจจะมีสีสันที่ อันนี้จะดู อันนี้ต้องบอกกันว่าเราเปิดไฟหน้าจอจะไม่เท่ากันนะเดี๋ยวดูในภาพที่เทียบกันสองภาพก็จะเห็นนะฮะว่ามันมันค่อนข้างจะค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะฮะคล้ายๆกันเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าที่เอาทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะบอกว่าถ้าเป็นงานภาพถ่ายเนี่ยเรายังชอบ P เก้า มากกว่าแต่พอเปิดเป็นงานวิดีโอปุ๊บนะฮะโอ้โหมันแตกต่างเลยนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอนะฮะที่เรา สองอันนี้นะฮะที่แตกต่างกันมากๆเลยนะฮะก็คือตัว Mate เก้า เนี่ยมันมี โอ ไอ เอส กันสั่นนะฮะคุณเห็นว่าภาพเนี่ยมันสั่นนะฮะน้อยกว่า P เก้า อย่างเห็นได้ชัดเลย เดินนี่คือถือแบบซ้อนกันเลยนะคือจะเห็นว่า P เก้า เนี่ยคือกึกเลยแต่ว่า Mate เก้า เนี่ยนิ่งมากนะฮะดังนั้นเรื่องงานอัดวิดีโอเนี่ยเรามองว่า Mate เก้า เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะฮะคือทำได้ค่อนข้างดีมาก ให้ดูนี่ฮะตัวอย่างจาก ถนนนะฮะที่มืดๆนะฮะจะเห็นเลยว่า P เก้า มันสั่นเยอะกว่าจริงๆนะฮะ P เก้า มันสั่นเยอะกว่าจริงๆด้วยด้วยความที่ไม่มี โอ ไอ เอส นี่แหละฮะมันก็เลยสั่นค่อนข้างมากนะฮะ แต่ว่าสีสันนี่ก็ยังตอบยากเพราะว่าเป็นเรื่องของจอนะฮะแต่ว่าเราดูจากจอเนี่ยเราว่าจอ P เก้า สีเข้มกว่านะฮะ ดังนั้นเราสรุปเรื่องกล้องสั้นๆละกันนะฮะกล้องหลังเนี่ยเราว่า เราให้เท่ากันเลยเราให้แบบ เท่าๆกันถ้าถ้าเกิดว่าจะเอาความสว่างเนี่ยเราว่า Mate เก้า จะสว่างกว่านิดเดียวนะฮะไม่เยอะเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าสีสันคมเข้มเนี่ยนะฮะชัดเจนเนี่ยเราว่าตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีมากแต่ถ้าเกิดว่าคุณมองจริงๆนะนันดุดให้คะแนนนะเท่ากันเลยคือสมมุติมีห้าดาวก็ให้ห้าดาวเท่ากันคือกล้องหลังอยู่ในระดับสุดยอดทั้งคู่แล้วนะฮะเท่ากันแต่กล้องหน้านี่สิกล้องหน้าของ Mate เก้า เนี่ยเราว่าไม่ผ่านนะฮะแปลกมากไม่รู้จะมีซอฟต์แวร์มาแก้หรือเปล่านี่ต้องรอดูนะฮะแต่ว่ากล้องหน้าเราเราไม่ไม่โอเคกับมันเท่าไหร่สำหรับมือถือที่แบบน่าจะแบบมีกล้องหน้าที่จริงๆแล้ว Mate แปดกล้องหน้าดีกว่าจริงๆ Mate แปดมันเนียนกว่านุ่มนิ่มกว่าภาพมันดูละมุนกว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะนี่คือเรื่องของกล้องนะส่วนเรื่องการอัดวิดีโอทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าตัวนี้อัดได้ทั้งแบบ สี่ เค แถมไม่มีกันสั่นด้วยแน่นอนว่าย่อมดีกว่า P เก้า มากเลยทีเดียวนะฮะก็ไปเลือกกันนะฮะตามความเหมาะสมนะฮะกล้องหลังเท่ากันกล้องหน้า P เก้า ดีกว่านะครับอัดวิดีโอ Mate เก้า ดีกว่าให้เลือกนดุยังเลือก Mate เก้า นะเออยังให้เลือก Mate เก้า อยู่เพราะว่านดุยังรู้สึกประทับใจใน โอ ไอ เอส กันสั่นอยู่ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับกล้องถ่ายรูปนะฮะส่วนเรื่องการโฟกัสอะไรเนี่ยมันเท่าๆกันหมดนะฮะแตะไปแตะมานะฮะจะแตะนู่นแตะนี่เท่ากันหมดนะฮะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับตัว P เก้า เองนะฮะก็จะมีโหมดสีสันสดใสเนี่ยเหมือนกันเลย นะฮะใช้วิธีเดียวกันเลยแล้วก็ปุ่มนี้เหมือนกันเลยครับเปิด ใช้สองเลนเดี๋ยวเราจะลองถ่ายรูปนะฮะด้วยกัน โดยใช้พวกนี้แหละที่มีสีสองอันนี้นะฮะสีสันเนี่ยค่อนข้างจัดจ้านมากเราจะลองใช้ P เก้า นะฮะโฟกัสดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ จะให้ทุกคนดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างหนึ่ง สอง สามนะฮะนี่โฟกัสดีมากนะฮะนี่ฮะการโฟกัสเนี่ยก็เร็วประมาณนี้นะฮะเราก็ถ่ายรูปมาเนี่ยมันสวยนะคือ P เก้า มันได้รับการยอมรับไปแล้วครับว่าถ่ายรูปเทพนะฮะโอ้โหดูดิเทพไหมเดี๋ยวลองดู Mate เก้า บ้างนะฮะหลายๆคนอยากรู้ว่าพี่ครับมันจะ เหมือนกับว่า โฟกัสได้เร็วช้าต่างกันยังไงจริงๆแล้วสองตัวนี้เร็วพอกันเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นที่มืดเนี่ย Mate เก้า ทำได้ดีกว่าจริงๆนะฮะ ก็ถือว่าสวยทั้งคู่ เอาเป็นว่านะดุดว่าภาพที่ได้ออกมา แทบจะเท่ากันเลยอ่ะมัน มันเหมือนอะไรรู้ไหมฮะ มันเหมือนเอากล้อง P เก้า ไปใส่ใน Mate แปดอะอย่างนั้นเลย คืออย่างนั้นเลย คือจะได้แบบผู้เข้าใจง่ายก็คือเหมือนคุณอยากได้แบตเตอรี่ที่อึดขึ้นใช่ไหมแต่อยากได้กล้องสวยๆแบบ P เก้า Mate เก้า ให้คุณแล้ว คือจบจริงๆแล้วประเด็นของการซื้อก็คือ ฉันอยากได้แบบอึดๆจอใหญ่ๆ และอยากได้กล้องแบบ P เก้า P เก้า จังเลยทำยังไงดีนะฮะ นี่คือ Mate เก้า <laughs> ก็คือออกมาประมาณนั้น ความเร็วจริงๆตัวนี้มันจะเร็วกว่านะฮะ จริงๆเรานดุดลองใส่แล้วมันจะเร็วกว่านิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก ส่วนเรื่องเกมนะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะ เดี๋ยวรออีกสักเกมหนึ่งเนาะสุดท้ายละนะฮะ รอโหลดอยู่เมื่อกี้นะฮะ นี่คือ Hero นะฮะ Order and Chaos นะฮะ ยอมรับ คือนิ้วนิ้วข้างซ้ายในดุดเล่นกีตาร์เวลาจับเนี่ยมันอาจจะแบบ เวลาทัชอะไรเงี้ยมันจะแบบไม่แน่นมาก แบบ มันแบบสัมผัสอะคุณควรจะคนเล่นกีตาร์ป่ะ เวลาสัมผัสมันจะแบบ รู้สึกอีกแบบหนึ่งอะฮะ เดี๋ยวจะลองเล่นจากหัวเว่ยนะฮะ Mate เออ นี่ P เก้า เข้าก่อนดิเห็นป่ะ P เก้า เสร็จก่อนอีกอะ แปลกมากเลยอะอันนี้ก็ไม่รู้กันว่าทำไมนะ แต่มันเป็นอย่างนั้นแหละนะฮะ แต่ดูดูจากไฟนะฮะ ไฟนี่คือแบบ ไม่ smooth เท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็ จริงๆก็ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ <laughs> เอาจริงก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ เออแปลกใจอ่ะ ไม่คิดเลยว่า P เก้า จะเร็วกว่า P เก้า นี่มันไว้ลายจริงๆนะ อ่ะ อืม เวลาเคลื่อนตัวมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองลองจากตัวใหม่ก่อน ลองจาก Mali จี เจ็ดสิบเอ็ด ก่อน ก็มันก็ อืม มันก็ โอเคนะ ถ้าจะให้นดุดบอกนะฮะ ก็จะบอกว่า การเล่นเกมเนี่ยมันดูดีนะ แต่ว่ามันก็ยังสู้พวก Adreno ไม่ได้นะฮะ คือต้องยอมรับนะว่าการ์ดจอระดับ Adreno เนี่ยมันทำได้ดีกว่าจริงๆนะฮะ แต่นี่ก็ smooth มากแล้วนะ คือ smooth แต่ smooth อยู่แล้วแหละ แต่ว่า ต้องยอมรับว่า Adreno มันมันร้ายจริงๆนะ โดยเฉพาะ Adreno ห้าสามศูนย์เนี่ยมันมันร้ายจริงๆ แต่ถามว่าเล่นรู้สึกหงุดหงิดไหมไม่นะ ก็ถือว่าลื่นมากแล้ว ให้สู้กับใครอ่ะ นี่ไง ลุมตืบ ลุมตืบ ก็ อยู่ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวดูตอนที่ออกมา เอาว่านาดุดไม่รู้สึกว่ามันแตกต่างจากตัวเดิมเท่าไหร่ละกันสำหรับตรงนี้นะฮะ ก็คือเล่นเกมได้ระดับหนึ่ง โอเคนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าการ์ดจอเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ มันก็ยังไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวลองดู P Nine บ้างนะฮะ ก็คือจริงๆมันไม่ต่างจาก P Nine เท่าไหร่อ่ะ ลืมพูดด้วย ก็ลื่นมากแล้วนะ มันก็พอๆกันนะ
Flame Knight, you must destroy the primal heart!
โอเค
Flame Knight, you must destroy the primal heart! Watch out!
Watch out นะฮะ คือระวังนะฮะ ก็ลื่นมาพอกันนะ ทำไม ทำไมเรารู้สึกว่าตัวนี้มันลื่น <laughs> รู้สึกมัน smooth กว่า จี เจ็ดสิบเอ็ด นิดๆ ทำไมเรารู้สึกอย่างนั้นก็ไม่รู้ เออ มาแปลกเนาะ
Hurry! The Frostlings have summoned guardians to keep us out of the temple!
รู้สึกมัน smooth กว่าจริงด้วยอะทำไมอะเดี๋ยวลองลองตีนหน่อยสิ เอาไม่ต่างกันหรอก ไม่ต่างกันหรอก พอๆกันอะ พอๆกัน โอเค จี เจ จี เจ็ดสิบเอ็ด อาจจะ smooth กว่านะฮะ แต่ว่า ถ้าเกมเมื่อกี้นะ ความรู้สึกของเราก็คือ นิดเดียว นะฮะ นิดเดียวจริงๆนะฮะ ส่วนอีกเกมนึงนะ อย่าง Asphalt Extreme นี่เห็นภาพเลยครับว่า ตัว อ่า จี เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย บั๊กนะฮะ บั๊กกับเกมนี้เต็มๆนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเป็นยังไงนะฮะ แต่แต่เท่าที่เล่นเกมมาเนี่ย เจอบั๊กอยู่เกมเดียวเลยนะ ก็คือเกมนี้นะฮะ บั๊กเป็นยังไงเดี๋ยวดูกัน ความ smooth และลื่นไหลก็ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยฮะ โผล่มาแต่ล้อฮะ ไม่มีรถ ไม่มีรถเห็นไหม โผล่มาแต่ล้อนี่คือบั๊กนะฮะ ของเกมนี้เลย มันน่าจะบั๊กกับการ์ดจอฮะอาจจะต้องรออัปเดตนะฮะ คือโดยธรรมชาติเนี่ย ด้วยตัวสเปคของการ์ดจอเนี่ยนะฮะ ที่มันรองรับ Vulkan นะฮะ แล้วก็นี่แบบเล่นไม่ได้เลยนะฮะ เอียงขวาไปซ้าย เอียงซ้ายไปขวา คุณเห็นไหมว่าเอียงสลับด้านกัน คุณเห็นไหมว่ามันเอียงสลับด้านกัน เนี่ยพอได้เอียงซ้ายมันไปขวาพอเอียงขวาไปซ้ายเห็นปะ เนี่ยเนี่ยมันเป็นบั๊กอยู่นะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็เป็นบั๊กเกมนี้เต็มๆเลยอะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะฮะ ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นหัวเว่ย P Nine เนี่ยจะไม่ไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะ กลับเล่นได้นะฮะ ก็ต้องรออัปเดตต่อไปเพราะว่าต้องบอกว่ามันใหม่มากฮะ Android เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยมันใหม่มาก แล้วก็ตัวการ์ดจอก็ใหม่มาก แอปบางทีมันยัง อาจจะไม่ได้ทำมารองรับตัวใหม่ๆขนาดนี้นะฮะ แต่เชื่อว่าในอนาคตต่อๆไปอ่ะยังไงระยะยาว Mate เก้า มันย่อมย่อมทำได้ดีกว่านะฮะ โหนี่รถสวยขึ้นแล้ว เนี่ย การเล่นเกมของ P Nine นี่ก็เล่นได้ลื่นไหลดีนะฮะ จริงๆแล้วว่ามันก็ลื่นมากแล้วนะ P Nine เนี่ย นะฮะ เนี่ยคุณเห็นไหมฮะแล้วก็เอียงเอียงถูกด้านด้วยฮะ นี่นะฮะเห็นไหมเล่นได้สบายๆเลยนะฮะก็ วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเครียดนะฮะเรื่อง Asphalt Extreme เนี่ยก็อาจจะ อาจจะยังยัง Mate เก้าจะไม่ใช่แต่ถ้าไม่เล่น Asphalt Extreme นะฮะนดุดเล่นมาทุกเกมละจะเป็น Battle Bay นะฮะหรือ Warhammer อะไรเนี่ยลื่นไหลมากนะฮะลื่นไหลมาก Warhammer นี่ต้องบอกว่าลื่นไหลที่สุด นะฮะตั้งแต่เคยเล่นการ์ดจอมาลิมาเลยอย่างนั้นเลยดีกว่านะฮะ ดีที่สุดแล้วในมาลิทั้งหมดที่เล่นมา Warhammer นี่คือลื่นที่สุดละ นี่คือ Warhammer นะฮะ
My lord, you survived the ritual.
ลื่นที่สุด
Come in.
ตั้งแต่เคยจับมาลิมาเลยนะฮะดีที่สุดแล้ว เนียนที่สุด นะฮะ เดี๋ยวให้ดูตอนยิง เนี่ยฮะ เนียนที่สุดแล้วฮะเป็นมาลิที่เล่นเกมนี้ได้เนียนที่สุดแล้ว เดี๋ยวอีกตัวนึง
Listen, you are still disorientated after the ritual. Do you recall my name?
ดีที่สุดแล้วจริงๆฮะก็อย่างที่ว่าแหละฮะว่ามันเป็นการทำมาเพื่ออนาคตแล้วแล้วก็ ในอนาคตต่อๆไปเนี่ยเราเชื่อว่าการรองรับ เอ พี ไอ ใหม่ๆนะฮะอย่าง Vulkan เนี่ยจะสามารถเล่นเกมที่เป็นลักษณะใหม่ๆได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะไหลลื่นกว่านะฮะ Vulkan นี่ก็พัฒนามาจากพวก OpenGL นะฮะถ้าเป็นมือถือก็เป็น OpenGL อี เอส นะฮะก็มีหลายเวอร์ชันนะฮะก็ไปไล่หาเอาละกันเอาเป็นว่าตัวนี้เป็น Vulkan แล้วก็ถือว่า ในอนาคตถ้าเกมมันแบบถูกสร้างด้วย Vulkan เอ พี ไอ ขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะฮะมันจะเล่นได้ดีมากๆแน่นอนนะฮะ มันอยู่ที่ว่าเกมนั้นสร้างด้วยอะไรด้วยแหละฮะแล้วก็รองรับแบบไหนอะไรยังไงโอ้จริงๆรายละเอียดมันลึกมากนะฮะอย่าไปพูดเลยเอาเป็นว่าซื้อเผื่ออนาคตเลยละกันเนาะนะฮะโอเคนะฮะเรื่องงานวิดีโอนะฮะเราอย่างที่เราพูดไปนะฮะว่าความละเอียดเนี่ยนะฮะก็คือถ้าเป็น Mate เก้าเนี่ยจะอัดได้ถึง สี่ เค นะแต่ตัวนี้จะอัดไม่ได้นะแต่ว่า Full เอช ดี แบบ หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยได้ทั้งคู่นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวขออนุญาตสรุปหน่อยละกันว่าทำไมคุณจะต้องซื้อ Mate เก้า หรือว่า P เก้า นะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้กล้องเทพๆนะฮะแต่ว่า ไม่เล่นเกมมากมายนะเพราะแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ทนอยู่ในระดับที่น่าพอใจแต่มันคงทนสู้ซีรีส์ Mate ไม่ได้นะฮะอันนี้เนี่ยก็บอกไว้เลยว่า P เก้า ก็พอแล้วนะฮะ Mate เก้า จะทำได้ดีกว่าในที่มืดนะฮะก็คือแสงน้อยๆเนี่ย Mate เก้า จะถ่ายรูปในที่มืดเนี่ยได้ดีกว่าอันนี้จริงๆเลยดีกว่าจริงๆนะฮะตัวคุณภาพจอเนี่ยน่าจะพอๆกันแต่ว่ามันใหญ่ขึ้นเราจะไม่ค่อยดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ประมาณนั้นนะฮะส่วนเรื่องลำโพงเนี่ย เราว่าลำโพง P เก้า ดีกว่านะ นะฮะแล้วก็ความ Entertainment ต่างๆเนี่ยนะฮะก็ตัวชาร์จไวนะฮะตัวนี้จะมี Mate เก้าเนี่ยจะแถมชาร์จไวมาให้ในกล่องเลยนะเป็นเทคโนโลยีชาร์จเร็วนะฮะใครที่อยากจะชาร์จเร็วๆเนี่ยถ้า P เก้า มันจะไม่ได้แถมตัวชาร์จเร็วมาอันนี้น่าผิดหวังมากเพราะว่า จริงๆแล้ว P เก้า ถ้าแถมชาร์จเร็วมาด้วยนี่สมบูรณ์เลยนะแต่ก็ยังว่าแหละด้วยราคาด้วยนะฮะก็ไม่ได้แพงมาก ROM นะฮะตัวนี้เป็น ROM หกสิบสี่ P เก้า เนี่ยเป็น ROM สามสิบสองนะฮะความเร็วก็ เฮ้ยดีขึ้นนิดนึงนะฮะ ก็คือ มันเป็น ซี พี ยู รุ่นใหม่กว่านั่นเองนะฮะ กล้องหน้านะฮะสองตัวนี้น่าจะพอๆกันไม่ต่างกันมาก แต่โดยรวมแล้วเรายังว่าซอฟต์แวร์ของ Mate เก้าเนี่ยเวลาปรับ noise ออกมาเนี่ยมันจะมี noise เยอะกว่านะฮะแต่ภาพเหมือนมันดึงดึงตัว sharpness ขึ้นมานะทำให้ภาพมันดูแล้ว แตกแตกน้อยไม่ใช่แตกแตกต้องบอกมันเป็น noise เกิดขึ้นเนี่ยเยอะกว่าตัวนี้นะฮะซึ่งเวลาถ่ายกล้องหน้านะที่มืดๆเนี่ยยังไงก็ต้องให้ Mate เก้าแหละไม่ว่าจะ noise noise อะไรก็ตามแต่เนี่ย Mate เก้าทำได้ดีกว่ามากนะฮะก็เหมือนใครอยากจะซื้อ Mate เก้าซื้อทำไม ก็เหมือนคุณอยากได้ P9 ที่กล้องเทพนะฮะแล้วไปเพิ่มแบตไปเพิ่มจอไปเพิ่มความแบบเป็นหรูหราไฮโซขึ้นมาอะไรแบบนี้นะฮะนี่คือ Mate เก้าฮะด้านหลังเป็นแบบนี้นะฮะ P9 ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่สนใจจะซื้อนะฮะทั้งสองตัวนะที่ร้านเราก็มีขายอยู่นะฮะตัวนี้ขายอยู่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะถูกกว่าศูนย์ หนึ่งพัน บาทนะฮะเป็นเครื่องศูนย์เหมือนกันนะฮะตัวนี้ขายอยู่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะฮะเป็นเครื่องศูนย์เช่นกันนะฮะได้ Memory Card หกสิบสี่กิกแถมฟรีด้วยนะสำหรับตัว Mate เก้า ตัว P9 จะได้เป็นขาตั้งกล้องนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อก็สามารถติดต่อเรามาได้เลยที่เบอร์ซ้ายมือนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาลาเพียงนี้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวตัวอย่างภาพถ่ายนะไปดูหลังคลิปนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย นี่คือการอัดวิดีโอนะฮะของ Huawei P9 นะฮะแล้วก็ Mate เก้า นั่นเองนะฮะ ถ้าอัดจากที่เดียวกันตรงนี้นะฮะก็ตัว Mate เก้าเนี่ยจะมี โอ ไอ เอส กันสั่นด้วยนะฮะส่วน P9 เนี่ยจะไม่มีนะฮะ แล้วก็ถือแบบเดินนะฮะที่มืด ก็คือดูตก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 หลุมตกหลุม แตรน นี่ฮะเป็นไงบ้าง เฮ้ยทำไมดูอย่างนี้รู้สึกไม่รู้นะดูจากจอนะรู้สึกว่า P9 ทำได้ดีนะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ไม่รู้เท่าไหร่ว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเคนะ ตามนี้เลยนะฮะ นี่ก็วิดีโอนะฮะของ Huawei P เก้า นะฮะ แล้วก็ Mate เก้า ได้เองนะฮะ ก็นี่อยู่บนบันไดเลื่อนนะฮะ ถ่ายในที่ที่แบบ นี่ก็แสงเยอะหน่อยต้องบอกแสงเยอะหน่อย เป็นไงบ้าง นี่คือบันไดเลื่อนสั่นนะ พอบันไดเลื่อนสั่นปุ๊บเนี่ย ไอตัวที่มี โอ เอส กันสั่นก็จะช่วยได้ บันไดเลื่อนสั่นไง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 เลยวะ โอเค เราไปดูในตึกก็เป็นไงบ้าง นี่ครับเวลาถ่ายในตึก ก็คือเดิน เดิน ก็ ก็ได้อยู่นะ นี่คือการอัดวิดีโอนะฮะของ Huawei P เก้า นะฮะ แล้วก็ Mate เก้า นั่นเองนะฮะ ถ้าอัดจากที่เดียวกันตรงนี้นะฮะ ก็ตัว Mate เก้า เนี่ยจะมี โอ ไอ เอส กันสั่นด้วยนะฮะ ส่วน P เก้า เนี่ยจะไม่มีนะฮะ แล้วก็ถือแบบเดินนะฮะที่มืด ก็คือดูตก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 หลุมตกหลุม ตันแตรน นี่ฮะ เป็นไงบ้าง เอ้ยทำไมดูอย่างนี้รู้สึก ไม่รู้นะดูจากจอนะ รู้สึกว่า P เก้า ทำได้ดีนะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ไม่รู้เท่าไหร่ว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเคนะ ตามนี้เลยนะฮะ นี่ก็วิดีโอนะฮะของ Huawei P เก้า นะฮะ แล้วก็ Mate เก้า ได้เองนะฮะ ก็นี่อยู่บนบันไดเลื่อนนะฮะ ถ่ายในที่ที่แบบ นี่ก็แสงเยอะหน่อยต้องบอกแสงเยอะหน่อย เป็นยังไงบ้าง นี่คือบันไดเลื่อนสั่นนะ พอบันไดเลื่อนสั่นปุ๊บเนี่ย ไอตัวที่มี โอ เอส กันสั่นก็จะช่วยได้ บันไดเลื่อนสั่นไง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 เลยวะ โอเค เราไปดูในตึกก็เป็นไงบ้าง นี่ครับเวลาถ่ายในตึก ก็คือเดิน เดิน ก็ ก็ได้อยู่นะ